วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นกับน้องเจคอบนะครับผมนะตัวแทนทีมชาติไทยในรายการเวฟ eSport Championship นะครับผมนะ ก็บอกเลยว่าเกมนี้ตึงแน่นอนนะครับน้องก็มากับแผน 4-1-2-3 นะ ก็หน้าเป้าเป็นลุมกับเป้นะครับตัววิ่งไวทั้งคู่เลยนะ มีตัวพักบอลตัวหนึ่งนะครับ ส่วนเราก็มากับ 4-2-2-2 นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor
มาครับ ก็เราได้เป็นคนเชียร์ก่อนนะครับทุกคน ไปครับทีเด็ดลูกเขี่ยเนี่ย ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ <laughs> ไปทุกคนเราไม่ต้องรีบนะทุกคนเราค่อยๆเล่นไปนะครับ ดูเชิงเขาเรียกว่าเล่นดูเชิงไปก่อนนะครับนั่นไงจ่ายพลาดละ เมสซี่สวนกลับไวนะน้องเจคอบนะครับ ก็อันตรายนะทุกคนเล่นเกมรับ อย่าลอย อย่าพลาด อย่าดันเข้าไวเด็ดขาดนะครับ เจอคนนี้บอกเลยว่า ระวังนิดนึงนะเกมรับ ก็หลายๆคนน่าจะรู้จักน้องกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ น้องก็ทำ TikTok นะครับผมนะก็ฝากไปติดตามน้องด้วยนะทุกคน วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาเล่นกับน้องนัทนะครับ น้องเจคอบของเราบอกเลยว่าเป็นเกียรติมากนะครับ มาดูเกมกันต่อครับลูกุลิตคือมาที่อาซาอาซาจะ double touch โอ้โหใช้ก้อยเกือบเข้าแล้วครับจังหวะนี้ แต่ประตูพี่เซฟเกินอ่ะน้อง ระวังทีเด็ดลูกสูตรเปิดมุมนะทุกคน กุลิตจะมงเตะทิ้งไปก่อน ไม่ค่อยเห็นใครเปิดแบบนี้เท่าไหร่นะทุกคนนะ แบบ เปิดมุมฝั่งหนึ่งแต่ว่าใช้ตั้งแต่อีกเท้าหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนที่น้องนัททำเมื่อกี้นะครับ ก็เกือบโดนกุลิตแล้วไปเวล่า ขึ้นหน้าไปก่อนแล้วครับ ลุมวิ่งลุมวิ่ง ปาดมาโอ้โหโดนดักได้นะโดนอ่านออกนะจังหวะนี้ ลูมาดิเก้จ่ายมาที่กุลิตกุลิตจ่ายขึ้นมาตัดได้ครับ สตีเวนเจอราร์ด ไปขึ้นหน้าไป อ้าววิ่งวิ่งโอ้เอโต้วิ่งเมื่อกี้น่าจ่ายมาก ไปครับทำชิ่งครับ โดนมาเดนี่ตัดไปได้นะ เกมก็ดูจะเป็นรองครับเรื่องการครองบอลนะทุกคน ก็โดนน้องเก็บบอลเยอะกว่านะครับเกมนี้ สวย กาก้าปาดมาแล้วไม่ถึงแล้วครับ ติดจอร์ดี้ เมสซี่มาที่อาซาซาเล่นไวกันแล้วครับกองหน้าจะ double touch ยิงแต่มาบล็อกไม่ทันโอ้กระซวยไปแล้วครับ ดอกนี้ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ แตกเลยครับ 1-0 แล้วครับ นาทีที่ 22 23 นะ เฮ้ย อะไรวะ <laughs> ใจเย็นนะ โดนหนึ่งอย่าเพิ่งถึง2แล้วกันนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะเรา วันนี้ผมใส่กับเสื้อโลโก้ทีมไทยมาด้วยนะทุกคนวันนี้ <laughs> เสื้อสีน้ำเงินนะครับ มีเสื้อสีแดงด้วยนะ อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็มากับโลโก้ทีมไทยนะผม ไปครับยกไปเอโต้ไม่ถึงครับโดนตุลาม อ้าวสวยลุมจ่ายมาเลยกากาซัดไปก่อนแล้วครับเอาเปิดมุมนะน้องๆมาครับ ทีเด็ด เปิดไปตรงกลางว่าไงโอ้โหมงแข่งกันกับเป้แล้วลุมไม่ชนะแล้วครับ ดอกนี้ แม่ ไปครับคานาวาโร่ หนึ่งในกองหลังที่เคยเป็นลูกรักนี่ครับ ไปโอ้โหจังหวะนี้ช่องนี้โล่งๆโอ้โห โล่งๆไอ้เหี้ยโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับช่องนี้โล่งๆนะโล่งจริงๆไม่มีใครเอาบอลเลยนะครับไอ้ซ่า แม่ทำไปได้ กลับมาดูเกมกันต่อครับ ฟานไดโยนมาให้กุลิตเป็นคนหม่งพักบอลให้เพื่อน และหม่งได้แล้วครับดอกนี้ เดนิสซากาเลีย เดนาซามาเอ็มบัปเป้จะเล่นไวกันแล้วครับ โดนเราตัดได้นะ โอ้โหแกะโอ้โหโดนเอาบอลไป เมสซี่ เวล่าจ่ายไปที่สตีเวนเจอราร์โอ้โหติดขัดแล้วครับจังหวะนี้ ลูมินิเก้ยังไงโอ้โหโดนเฟก ยกมากุลิตมงพักบอลให้เพื่อนแต่เรามงไม่ดีนะครับโดนเราแย่งด้วยนะ ไปครับเอโต้เอโต้กับฟานไดนะครับ ของมันก็แน่อยู่แล้วนะครับใครจะชนะนะ ลูกมงเมื่อกี้นะครับ ลุดกุลิตมาหักเข้าขวาแล้วจะปั่นแล้วครับเห็นหลอดสีฟ้าขึ้นนะไม่รู้จะปั่นหรือว่าจะเฟกมีลูกเล่นอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคเกือบโดนไปดอกนี้ เกมแม่อย่างตึงเลยครับทุกคนจบครึ่งแรกใกล้จบครึ่งแรกแล้วนะฮะ ยังยิงไม่ได้เลยนะแถมลูกเกมเป็นรองอีกนะครับ มีกลิ่นแปลกๆนะครับ กลิ่นซวยนะครับเหมือนกลิ่นคนจะแพ้นะ <laughs> ใช่แล้วครับผมกลิ่นนั้นมาจากฉันเองนะฮะแหม ไปครับเจอหลานเล่นไว้แล้วครับ เอโต้วิ่งแล้วมาแทงแล้วครับจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วครับซามูเอลเอโต้มา double touch แล้วยิงเรียบร้อยครับ นี่ 1-1 ก่อนจากกันในครึ่งแรกครับผมซามูเอลเอโต้จัดให้นะ ดูครับลูกนี้แทงแล้วมันก็หลุดมาเลยแหละครับเอโต้โหสุดยอดจริงๆ สุดยอดสุดยอด ใครอยากได้แนวทางการนำนักเตะที่ผมใช้งานอยู่นะครับดูได้ที่เพจ vefooL Gaming เลยนะครับผมนะ โอเคทุกคนก็ครึ่งแรกได้มา 1-1 นะทุกคนก็ครองบอลน้อยกว่าน้องนะก็ลูกเกมเป็นรองนะครับ แต่สกอร์ยังไม่ขาดนะ ถือว่าได้อยู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราใช้เป็น นักเตะที่มี super sub ลงมาในครึ่งหลังครับเอามาแบกหน่อยนะ ใช้เป็นแกเรตเบลนะครับ มาครับลุยกันต่อที่ครึ่งหลังนะผมนะ เดี๋ยวนี้สักเลียออกข้างมาอยู่ที่จอร์ดี้แล้ว จอร์ดี้ยกขึ้นมาให้กุลิตตั้งมงแต่ว่าโยนเหมือนโยนพลาดไปถึงแกเรตเบลนะ กาลิกาโตกาก้า แกะบอลไม่ออกแล้วครับดอกนี้ คิเรนเบเป้แกเรตเบลจี้มาจี้มาจี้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 ยังไงจี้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 โดนตัดได้แล้วครับโอ้ยเวลาได้อยู่แล้วอ้าวโหยเรียบร้อยเลยครับโดนเอาคืน double touch มายิงออกไป เกือบเป็นลูกที่2ของฝั่งเจคอบแล้วครับดอกนี้ ไปหม่งขึ้นหน้าไปก่อน หม่งแพ้นะ เอเดนาซา เอเดนาซายังไงจ่ายออกข้างมาที่จอร์ดี้จอร์ดี้น่าจะเลือกเปิดนะทุกคน เฮ้ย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 ไม่ใช่เปิดแล้วอันนี้น่าจะปั่นยิงเองนะครับแหมร้ายกาจจริงๆเด็กคนนี้ เกือบโดนครับ แกเรตเบลวิ่งอย่างนี้กระแทงหลุดแล้วครับโอ้โหไม่ถึงแกเรตเบล เมสซี่นี่อุตส่าห์ใส่เต็มแรงเลยนะจ่ายบอลเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงนะ ที่ลูกุรีครับเนต้าตัดได้ คืนมาที่เมสซี่ เมสซี่นำบอลขึ้นหน้ามาเห็นวิ่งแล้วแทงแล้วครับแกเรตเบลวนมาจังหวะหนึ่งเลยเห็นเมสซี่วิ่งแล้วแทงให้เมสซี่แต่ว่าจอร์ดี้ยังไปเอาตัดหน้าได้นะ กูริตมาเล่นไวแล้วครับแต่โดนเอาตัดได้เหมือนกันครับผม สตีเวนเจอราร์ดเล่นไวแล้วครับ vefool ดอกหลบหนึ่งต่อโอ้แบตเตือนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบซวยนะดีครับยังไม่สูญเสียการครองบอลนะครับ เอโต้โอ้โห ปีเตอร์ชไมเคิลเปิดขึ้นหน้ามาแล้วครับมงแข่งกันกับคานาวาโร่นะกุลิตแหมส่วนสูงก็ต่างกันแล้วนะครับ <laughs> อย่าหวังเลยดีกว่านะครับแหมเหลี่ยมอยู่ก็ไม่ดีแล้วนะครับกุลิตอยู่ด้านหน้านะ ไปครับเลียเนลเมสซี่เดี๋ยวเนลเมสซี่จี้มาแล้วจะบิดเคอร์เลอร์โอ้ยติดติดติดยังได้อยู่ครับดิคาโดกากาล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วจ่ายลงล่างมาแล้วข้างล่างโล่งเลยไม่ได้เจอหลาดยิงแปรไปแล้วติด ติดขาฟานได้แล้วครับน้องๆหนูๆเกือบได้ลุ้นแล้วครับลูกนี้ เมสซี่วนต่อกลับหลังมากูริตขึ้นหน้ามาที่เมสซี่เมสซี่จะเล่นไว้กับเป้แล้วครับเป้หักออกซ้ายมาจ่ายมาที่กูริตแล้วยังไงโดนคานาวาโร่แท็กเอาได้ แต่จ่ายเฮียครับ <laughs> โอ้โหจ่ายเฮียกับดอกนี้จ่ายคืนเฉยคานาวาโร่เอาคืนให้ครับผมแก้ให้ แกเรดเบลจ่ายขึ้นหน้ามาจะสวนกลับของ vefool แล้วครับ เดี๋ยวเนลเมสซี่ จี้ไปออกริมเส้นหักเข้าขวามาแล้วปาดเห็นเพื่อนวิ่งครับ ยังไม่ปาดครับหลอกหนึ่งโอ้โหเล่นเยอะเกินดอกนี้ สักเรียได้บอลออกด้านหน้ามาออกข้างๆมาที่เมสซี่ เมสซี่โยนมาที่กูลิตมงพักให้เพื่อนเลยพลาดแล้วครับกูลิต เวียล่า รีบเล่นไวแล้วครับผมไปครับแกเรเบลเห็นพื้นที่เมสซี่เมสซี่วิ่งเมสซี่วิ่งแทงสวนไปเลยครับดอกนี้โอ้โห ก็จบเฮแล้วครับแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเหมือนน้องจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนด้วยนะครับนักเตะเราก็เกิน 50% แล้วความเหนื่อยนะ เหนื่อยล้ามาหลายพักกายที่บ้านเรา นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูแนวรุกลงมาให้ใหม่หมดนะครับ ผมลืมบอกนะครับ เกมนี้นะผมกับน้องนัทเนี่ยแข่งกันแบบโบ3นะหรือว่า Best of 3นะครับใครชนะ 2 เกมแรกก่อนคือฝ่ายชนะนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วยังมีอีกคลิปต่อนะครับ ยังไม่หมดเพียงแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ เจอกับน้องนัทเจคอบนะครับผมนะ ก็มาดูว่าใครจะเป็นคนชนะในเกมแรกนะครับ เดี๋ยวโกฟอรันลงมานะครับทีเด็ดยิงไกลน้องนัทนะ เม็ดเนม่ายังไงปั่นโอ้โหติดปลายมือแล้วชไมเคิลโคตรเซฟดอกนี้ แนวทางการทำชไมเคิล ดูในที่เพจเลยนะครับผมนะ vefooL GAMING นะทุกคนไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะอ้าวเลยโดนแกเด็ดเบลวิ่งมาอย่างนี้ไม่รอดแล้วครับน้องนัทเรียบร้อยฮะ โกลาโซเลยครับ ดอกนี้โอ้โห ในนาทีที่ 87 ครับ ยิงนาทีบาปได้นะ แกเรตเบลพลิกหลุดจากพาตินี่แล้วก็แทงให้มาเลยเลยครับ แม่2-1ในนาทีที่ 88 ครับ เวลาใกล้หมดลงทุกทีนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะทุกคน เราน่าจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปนะครับ เฮ้ยแต่ก็ระวังนะทุกคนชิบหายแล้ว โอ้โหจะโดนปั่น ขึ้นหน้าไปก่อนครับ ไปฮะ ขออีกเม็ดหนึ่งไป ปิดกล่องไป ไปครับ ปิดกล่องครับ แทง โอ้โห ติด อยู่ใกล้เอ็นเกิน เดบอรี่ ลงมาที่เน็ตเวทโดนวีล่าตัดได้นะครับ โอเค เกมแรกก็เอาชนะมาได้2-1นะครับทุกคนนะ ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับทุกคน อย่าลืมรอติดตามคลิปใหม่นะครับ เจอกับน้องนัทนะฮะ ก็มาดูว่าเกมหน้าเนี่ยน้องนัทจะเอาชนะผมได้ไหมและจะมีเกมที่ 3 หรือเปล่า หรือว่าผมจะสามารถจบภายใน 2 เกมนะครับ ก็ชนะมา 2-1 นะทุกคนก็สกอร์ไม่ห่างมาก แต่ว่ารูปเกมการครองบอลเนี่ยเราเป็นรองนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับทุกคนนะ ช่วยกันหน่อยนะ อยากไป 50,000 sub จังเลย